สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถฮอตวีลครับทุกคนนี่ครับรถฮอตวีลคันนี้เป็นโอ้โหนิสสันอย่างเท่อย่างเท่ Nissan Maxima Drift Car โอ้โหนะนี่พี่กิตไปได้มาจากเซเว่นนะทุกคนนะเออเดี๋ยวนี้ราคามันขึ้นจาก เก้าสิบเก้า บาทเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทแล้วทุกคนนี่ครับพี่กิตได้มาโอ้โหโคตรแจ่มนะ Nissan Maxima Drift Car โอ้โหโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับ รถอย่างสวยนะคันจะออกสีขาวๆนวลๆทุกคนเนาะมาดูที่ใต้ท้องรถทุกคนนี่ใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอกไหมครับ Nissan Maxima Drift Car Made in Malaysia รถเหล็ก Hot Wheels นี่ผลิตอยู่ประเทศมาเลเซีย Hot Wheels Mattel นะเออเอามาดูที่ตัวรถครับอย่างที่บอกว่ามันออกสีขาวๆครีมครีมนะดูโอ้โหนี่นี่ดูสเกิร์ตหน้าแต่งหน้าหน้ามาตัวอักษรโลโก้นิสสันชัดเจนมากนะเออสำหรับไฟหน้ารายละเอียดพวกไฟหน้าเนี่ยมา Hot Wheels เขาชอบให้เราไปแต่งไปแต้มเพิ่มมานะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้านะ <laughs> แล้วก็นี่นะห้องเครื่องแม่เปลือยห้องเครื่องมาด้วย <laughs> นะครับมีตุ่มๆเป็นเหมือนกระจกมองข้างนะ <laughs> มาดูด้านข้างนะโอ้โหทุกคนดูล้อโคตรเท่ล้อโคตรเท่แม่ล้อลายจะเรียกว่าสามก้านไหมเนี่ยโคตรเท่เลยนะเออนะด้านข้างเนี่ยมีตัวอักษรนี่นี่อ่านว่าอะไรอะโมทูใช่ไหม <laughs> อ่านที่คอไว้นะเป็นลายสปอนเซอร์นะแล้วก็มีเบอร์หกสิบแปดมีแถบสีแดงนะครับระบายแถบสีแดงด้านล่างนะแม่ตัวรถนี่โคตรเท่เลยนะสีกระจกใสนี่มองเห็นภายในด้วยนะพวงมาลัยซ้ายมีรายละเอียดห้องโดยสารภายในด้วยทุกคนนะ ฝั่งนี้ก็มีสปอนเซอร์ Goodyear Hot Wheels Diecast Daima นะนี่มีตัวอักษรนะอ่าด้านหลังนี่ก็อย่างที่บอกว่านะไปแต่งไปแต้มเพิ่มเอาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวนะบางรุ่นเขาแต้มมาให้บางรุ่นเขาไม่แต้มมาอ่ะใครชอบไปเพ้นเพิ่มก็ไปแต่งเพิ่มได้ตามใจนะครับนะโอ้โหโคตรสวยเลยนะ <laughs> นี่พี่กิตชอบตรงตัวอักษรนิสสันใหญ่ๆตรงนี้แม่โคตรเท่โคตรเท่เออนะเอาเดี๋ยวลองวิ่งดูสักหน่อยวิ่งในอู่นี้เป็นไงนะล้อจะหมุนคล่องไหมทุกคนเอามาดูนะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้แม่เดี๋ยวชนในช่างเปลี่ยนยางซะแล้วแม่โอ้โห <laughs> ไปจัดกันได้ครับคันนี้โคตรเท่ Nissan Maxima Drift Car ครับทุกคนครับ คันนี้โคตรเท่น่าสะสมเลยครับทุกคนครับ Nissan Maxima Drift Car ใครไปเจออยู่เซเว่นจัดได้เดี๋ยวนี้ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแล้วครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C two Kun เลยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ